ครัว Phonsawan วันนี้นำเสนอเมนูสามชั้นผัดพริกอ่อนนะคะ วัตถุดิบก็มีหมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นบางๆ กระเทียมซอย หอม แขกหั่น พริกอ่อนหั่นเฉลียง แล้วก็ต้นหอม ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกใส่กระเทียมสับลงไป เจียวกับน้ำมัน น้ำมันใส่ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวอ้วน ตามด้วยหอมแขกนะคะ หอมแขก เอาไปเพื่อให้ได้กลิ่นน้ำมันนะ เจียวก่อน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลา ใส่น้ำรั่วหน่อย เดี๋ยวเขาไหม้ สาเหตุที่เราใส่น้ำลงไปหล่อหน่อยนะคะ เพื่อต้องการเคี่ยวตัวสามชั้น ให้น้ำมันของเขาออกมาข้างนอก เคี่ยวให้งวดนะ ให้มันเข้ากับต้นหอมกระเทียมแล้วว่าเครื่องปรุงของเราที่ใส่เข้าไปในตอนแรกนะ สังเกตนะว่าน้ำมันของหมูสามชั้นเริ่มออกมา และน้ำที่ใส่ไปเมื่อกี้เริ่มงวดแล้วก็แห้งแล้ว ใส่พริกอ่อนลงไปเลย ผัดไปนะคะ จนพริกสุก ใส่ต้นหอมลงไป แล้วเดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่ชามค่ะ ตักเสิร์ฟใส่ชามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หน้าตาก็ประมาณนี้เลย หมูสามชั้นผัดพริกอ่อน ลองไปทำตามกันดูนะคะ วันนี้ครัว Phonsawan ลาไปก่อน เดี๋ยวเมนูหน้าเรามาพบกันอีก สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน ใครที่กดไลค์ กดแชร์ ขอให้รวยและสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลย